ดอกไปบัดเราค่อยหุง บัดขับไมโคร
เฮ็ดหยังอ้าย
เฮ็ดฟืนสิมัน ให้เมียหุงข้าว
อืมคนป่าคนดอยเนาะ
อืม นี่ส้นสั่นชีวิตเป็นนั่นครับ ยังหุงข้าว
จักโมงจักยามแล้วนะ
นี่เวลาตีห้าครึ่ง อีสานนี่ไม้สักนี่เห็นอยู่เป็นเงินเป็นทอง อยู่นี่ก่อไฟเล่น เป็นเหมือนหนังจีนเลย
หือ
เป็นเหมือนหนังจีนเลย
หุงข้าวเถอะ
อืม
ผลสัญญาณเข้าหน่อยน้อยนึงแหม ดีใจขนาดนัก
เหมือนได้ทองเลยนะ แล้วก็กำเดียวเนาะ
โอ้ เป็นคนอยู่เอียงแต่แข้งหัวติดเก่งอะ
ว้าย ครับ ผัวไผได้เมียงามๆนี่ยุแล้ว
ว่าค่ะ
ผัวไผได้เมียงามๆก็ยุเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ยุเขาปากันเนาะ
เติบหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง
อืม
เนี่ยวิถีชีวิตนะคะ คนอยู่ใน อ่าทำมาหากินต่างถิ่นเนาะพี่น้อง ในป่าพี่น้อง วันนี้มานอนป่า
อาศัยห้างเขาอยู่ก่อน
อาศัยห้างอยู่
เจ้าของห้าง
ห้างตัวเองไม่มี
ห้างตัวเองยังไม่มี
เรื่องอื่นบ่รู้พี่น้องยาฆ่าหญ้าเข้ามาแล้วพี่น้อง
เอานึ่งเอาบ่
อืม
เขานึ่งเขาหุงแบบหนึ่งเขาหุงแบบใด
บ่รู้แหล้วบ่เคยเฮ็ดปลาชิงชัง
อันนี้อะไรเนี่ย
ปลาชิงชังว่านเด้
ชิงชัง ชื่อน่ารักจัง
อืม ถุงก็มีปิดก็ได้แทน
ถุงยางเหรอ
เอาถุงยางแหละกับใบกล้วย
ยางนะพี่น้องแค่ถุงยางอนามัยเขานะ
โทรโทรโทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์ลุงตุ๋ยนะกะ เขาจะบอกห้อยไว้บนหลังคาแล้วเจ้าตัวนั้นไปแอว
ตอนเที่ยงมาก็ร้อนเนาะ ตีสี่ตีห้านี่อากาศเย็นอยู่จักหน่อยเนาะแต่ก็บ่เชิงว่าเย็นเนาะอากาศพอดีเนาะ อากาศเริ่มพอดีนะแต่เราก็มาก่อไฟหุงข้าวต้มน้ำร้อนกินกาแฟกันในป่าเนี่ย นี่เถียงนาพี่น้อง กระท่อมก็ใส่หญ้าคามุงเนาะ หญ้าคานะคะไผ่หญ้าคามุง วิถีชีวิตนะคะ ชาวนาชาวสวน ชาวไร่ อยู่ตรงไหนก็ได้นะ อยู่ให้มีความสุข อยู่หม่องใดก็ได้พี่น้อง อยู่ให้มีความสุขนะพี่น้องเนาะ มันก็น่าอยู่นะคะ ไม่ต้องมีบันไดเลื่อน ก็อยู่สบายสบาย มีความสุขได้ ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรทั้งนั้นนะ ค่าแก๊สก็ไม่ต้องใช้นะ เราก็ใส่ไม้ฟืนแทนเนาะ อยู่ในป่านะคะ นี่คือเสบียงที่เราเตรียมมา มีน้ำ มีกระติก เอามาใส่น้ำ อันนี้อะไร
เนื้อหมู
มีหมู แกะไม่ได้ อ๋อ มีหมู หมูที่เหลือนั่งแก้มว่าเนี่ยมั้งเหรอ
จ้ะ
มีการแก้มด้วยแล้วพี่น้อง นั่นอะไร
ตรงนี้
เหยื่อหนู
ไปหาหนู เผื่อหมูหมดก็หาหนู หนู กุ๊ก แต่ถ้าหนูอยู่คาราโอเกะนี่ต้องไปหาแก หนูคาราโอเกะไปหาไม่ได้แล้วโควิด ข้าว
บ่ฮู้ รินน้ำเอาก็ได้ตัว
เออเนาะ
อืม
ก็ต้องเอาข้าวเอาเอาน้ำข้าวให้
ดู
โคล่า
นอน <laughs> แหมนอนหมุนหมอนหมอนเสื้อฉันเลยนะโคล่า โคล่าโคล่าตื่นตื่นตีสี่แล้ว
เออดิเออ
จอง
นะ
จองวะ
เออไม่ทับพี
จอง
ไปเอาน้ำอีกทับ
ครัวเพิ่นเหลืออีหยังนี่แม่นหยังไงผงชูรส
อืม
มีหยกพริก ปลาทู ปลาทู โอ้อาหารโอชะของโคล่า ที่ยายเตื่อยอยู่นะคะพี่น้องมันอับสัญญาณนะคะมันอยู่ในร่องห้วยในป่า เพื่อนๆหลายคนนะคะถามว่ายายเตื่อยหายไปไหนนะคะยายเตื่อยอยู่ในป่าพี่น้อง ออกไปก็บ่กี่ชั่วโมงก็ต้องกลับเข้ามานะพี่น้องเนาะ กลับเข้ามาอยู่ในป่าอีก
คืนนี้ว่าฝนสิตกก็บ่ตก
พายุก็จะเข้าว่าจะเข้าถึงวันที่สิบห้าวันที่สิบห้านี่เข้า แต่ว่าก็มีลมกรรโชกอยู่เนาะแต่ว่าไม่ไม่ไม่แรงเป็นลมแบบ ไม่ พอรู้นะคะว่าเออมันพายุเข้ามาถึงแล้วอะไรประมาณนั้นนะเขาเทวเทวหูพี่น้องแต่ว่าอากาศร้อนจัดเลยเหมือนฝนจะตกนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆนะคะรักษาสุขภาพด้วยเนาะหน้าร้อนนี้ ดูแลตัวเองให้เยอะๆ ส่องไฟไปทางฝนมืดพี่น้อง อันนี้เป็นทางมาเลยพี่น้อง ทางเขามา ยังอีกเป็นโล่พี่น้องเอ้ย ขี่จากนี่ออกไปถนนแดงอีกเป็นโล่นะคะ จากถนนแดงไปหมู่บ้านอีก เป็นสี่ห้าโล่แล้วพี่น้อง จะหุงนี่ข้าวเราก็จะหุงนะคะ หุงไม่เยอะหุงพอประมาณเนาะพอกินกันสองคนนะคะ ข้าว สมาชิกก็มีอยู่แล้วเนาะข้าวเย็นเดี๋ยวเอาให้มัน มาสองตัว สองตัวกับอีกสองคน ที่มาด้วย เอามอไซค์มาสองคันนะคะ เพราะว่ารถยนต์เรายังไม่เสร็จ ดูสัญญาณก็ไม่มีเห็นไหม นี่ ไหน ดูให้สัญญาณ
อืมมันไม่มีมันกามันกากระบาด
ชัดๆที่ไม่มีสัญญาณนะคะ ไม่มีสัญญาณตอนนี้ประมาณตีห้า อันนี้เหยื่อโอ้ลืมใส่เมื่อคืนนี่ไหมอ้ายนะบ่ดักหนู อาหารแห้งนะคะ
มันดักได้แต่มันต้องเก็บนะ
อาหารแห้งนะคะ
อืม
มีมอม่อนะคะ เลิศ ผักค่อยมาหาเอาข้างหน้าในป่าเยอะแยะนู่นเห็นไหมฟักทองเต็มเลย เดี๋ยวยายเตื่อยตัดบรรยากาศไปช่วงเช้านะคะสิให้เบิ่งบรรยากาศเช้าๆอยู่ใน อาลืบเขามันสิเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะ ไปพบกันตอนเช้าแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้หุงข้าวกับไฟกับถ่านพี่น้องหุงข้าวในป่าเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วหอมห่อยๆเลยพี่น้อง ไม่มีฝาหม้อ เฮาก็เอาใบตองปิดเอาพี่น้องเอ้ย
ชีวิต ชีวิตของคนเดินดิน กับมีเตย
จุกลงไป
จุบบ่
จุก
หนึ่งหนึ่งยินว่าจุบลงไปเขียวว่า
<laughs> จีมักชิลี่พี่น้อง
ยังเกาะ
มักชิลี่
โอ้บันนอก
<laughs> หมักข้าวโพด
กันดารมากเลย
จีข้าวโพดหวานนะคะ เก็บเอาข้างทางเมื่อวานนี้
อันนี้ไปก็ได้แต่ใดมานะ
เก็บเอาข้างทางมันหล่นจากรถที่เขาบรรทุก
รถสิบล้อเฮ็ดเหีย
รถสิบล้อเฮ็ดเหีย <laughs> มันยังดีอยู่พี่น้องเลยเก็บมาจีนะพี่น้อง ข้างถนนดำน้องอนาถาจริง
เทวดาเพิ่นโปรดเห็นทุกข์เห็นยากเลยปัดเป่าให้อันสิบล้อเฮ็ดบักซีรีอิหยังเกาะข้าวโพด
หมากซีรี จีหมากซีรี
เหียลง เหียลงไปก็ไปขายยางพี่น้องโดนหักหนี้หมดเนาะ แล้วก็
นี่ มืดบ่พี่น้อง นี่นะคะ สุกแล้ววะอุ้ยงามพี่น้อง
แล้ว
มันเป็นข้าวโพดเลยนะ
ข้าวโพดหวาน
เป็นหมักซิลีอะไร
ข้าวโพดหวานสวิตสวิต
นี่ จีหมักซิลีพี่น้อง หมักซิลีในที่นี้ก็คือหมากข้าวโพด <laughs> เล่นเก็บเอาข้างทางเนาะ ถ้าเจ้าแกอยู่นี่มันจะเป็นโซนเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาแกมาจากทางใดบ่บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องขี่รถผ่าน มันเป็นรถสิบล้อนะ สงสัยเขาเวลาเขาสิเอียงแถวโค้งแถวหยังมันสิตกนะคะเขาใส่ล่นเกิน ตกปุ๊บยายเตยแล่นเก็บปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหัวนึงอีกหัวนึงถือยำเด้
อืม โอ้ย กล่อง อิหยัง <laughs> แจ้งดีบ่พี่น้อง กินหมากซิลี นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นหมากซิลีกับยายเตยเนี่ย เห็นหมากซิลีบ่ ฟันยังไม่แปรงหน้ายังไม่ล้างเลย วันนี้มานอนป่า สองคนตาบอด
นอนสวนเจ้าของ
กับคนเดินดิน นี่ดอก
เอาตังค์เอาออกยังเนี่ย
เงินหยัง
อยู่ในนี่
สิเอาออกแค่หยัง ออกไปเพื่ออะไรมันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วไม่ต้องไปค้นหาในกางเกงเขาเลย กางเกงไผเดี๋ยว <laughs> บอกว่ามันดีๆ
มีเห็ดด้วยนะ อืมมีเห็ด
แหงเมื่อไรเฮ็ดอ่ะ
อืม
เอามันนั่นดอกตุ่มๆอยู่นี่แหง
มีเห็ดตัง
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเศร้าบาทพี่น้อง กินหมักซีรีน้ำเยเตยบ่ ที่ยายเตยเอามาก็คือหนึ่ง มีเปนะ เปยวนเปียจะขายขายเขียวนะคะแล้วเขามาเย็บเป็นเป เอามาไว้ผูกใต้ร่มไม้เนาะ เวลากลางวันมามันห่อนเนาะ สองมีเชือก เอามาวัดเพื่อที่เราจะขุดหลุม ปักม็อบ ปักหลักนะคะ กะ ระยะเวลาเออไม่ใช่กะระยะเวลาว่าสัน กะระยะหลุมนะคะนะ เพื่อที่เราจะลงยางนะคะเดือนหกไม่รู้จะมีตังค์นะคะ พี่น้องป้องปายนะคะ ให้ยืมในเรื่องเงินมาซื้อลูกยางปลูกเนาะ มีแนวมาหากินพี่น้อง มากระแตบ เอามากระแตบมานำ เอามาดักหนู แต่วันนี้อาจจะออกไปอยู่นะพี่น้องนะยายเต้ยก็ว่าสิตัดบรรยากาศไปตอนแจ้งนะพี่น้อง แต่ อดบ่ได้นะคะไทยเบิ่งคือเก่า เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งตอนแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลัง หุงข้าวอยู่ค่ะ อืม บรรยากาศหุงข้าวเห็นไหม อ่าบรรยากาศหุงข้าวนะคะเนาะ อืม ไอที่ไอที่ไอที่เห็นหันก็คือหม้อข้าวกำลังหุงอยู่พี่น้อง หวานหวานพี่น้องจักข้าวโพดอีหยัง ไม่ใช่สวิตนะ เป็นฝักสั้นๆอ้วนๆ หวานมาก แล้วก็บ่แม่นข้าวโพดสัตว์ด้วย แซ่บพี่น้อง แล่นเก็บเอาข้างทาง หมดแล้วพี่น้อง มันหวาน หมด
ทำหนึ่งก็บ่แล้วเตี้ย
อ่านะคะมื้อนี้เออมื้อนี้ว่าซั่นตอนนี้มันก็เป็นบรรยากาศ ที่มันสว่างแล้วนะพี่น้องนี่ อันนี้คือการ อ่าเมื่อคืนนี้เตกับอ่าถ่ายพี่น้องเบิ่งนะคะแป๊บๆตอนนี้ก็เป็นเวลาที่มันแจ้งแล้วพี่น้องได้แล้วมันก็สว่างนะ นี่เตก็ตัดบรรยากาศมาสู่ ความสว่างจากมืดมิดนี่พี่น้องกำลัง อ่าสิย่างหมูเนาะ อยู่ในป่าแต่มีหมูกิน <laughs> หมูเศร้าบาทพี่น้อง เศร้าบาทสามสิบบาทพี่น้องได้
บาทจังได๋ร้อยหนึงพุ่นน่ะ
ร้อยหนึ่งก็กินไปละเด
โอ้โหหมูมันแพงนะเฒ่า
อันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบบาทเลยพี่น้อง ร้อยหนึ่งกินได้สามสี่คาบหาคาบพวกคาบพี่น้อง ตัดเสือนเธอละน้อย
เออ ตัวที่นอนหมอนมุ้งเขาบ่ให้หนูกัดอ่ะ
อืม
หนีป่า
ได้ยังไง
แขนที่นอนไม่ให้หนูกัด
ประมาณนี้นะพี่น้อง ที่นอนไอ้หยังเขาก็เก็บใส่กระสอบแขวนไว้พี่น้องเดี๋ยวแมงสาบหรือว่าหนูมาแทะมากัดที่นอนเฮานะคะ เอาปลดออกให้เนี่ย
นอน
อากาศดีเป็นพิเศษเช้ามานะคะสักหน่อยแจ้งแน่หน่อยก็ฮ้อนตับแลบเลยพี่น้องเอ้ย เห็นมันสีครึมๆมืดๆด้วยนะคะเนาะเช้าๆนี่บรรยากาศ แปลงที่เราเตรียมปลูกอ่ายางพารานะคะ นี่มาเตรียมแปลงปลูกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ปลากล้วยพี่น้องกล้วยเขา กล้วยเขาเจ้าพี่น้องเขาปลูก หาพื้นที่ราบเหมือนอีสานมันไม่ค่อยมีนะที่นี่เนาะ มันมีแต่ที่เป็นดอยเป็นภูเป็นเขานะ อันนี้ทางเขามาเดี๋ยวยายเตยบอกนะคะอันนี้ทางเขามาสวน ยังอีกไกลอยู่น้องว่ะเข้าไป มาตามร่องนะคะเนาะ ถนนทางมา บรรยากาศเศร้าๆนะคะเนาะ นี่ เดี๋ยววันนี้จะพาขึ้นไปเที่ยวดอยด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกันสักหน่อยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเที่ยวดอยเทิงพูนไปหาแย่ไข่มดข้างๆแถวนั้นนะคะเนาะ เดี๋ยวติดตามส้มบรรยากาศ เทิงดอยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเทิงดอยพี่น้องนะคะเนาะ อันนี้คือเทิงดอยนะคะ ป่าเขาลำเนาไพรนะคะไอเต้กับสิไปหาแย่ไข่ผสมเทิงๆพูนนะพี่น้องเนาะ นี่ บรรยากาศก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง เทิงดอยนะคะวิถีชีวิตบ้านป่าเนาะ